ครับก็ต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับเกม FIFA Online 3 กับ FIFA Review นักเตะนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตำนานลิเวอร์พูลกันบ้างนะฮะ เป็น Robbie Fowler นะผมอดีตในปี 2011-2012 นี่เคยมาเล่นกับเมืองทองด้วยนะลงไป 13 เกมนะยิงไป 2 ประตูเนี่ยนะฮะเล่นกับเมืองทองนะครับ ก็อยู่กับลิเวอร์พูลลงไป200กว่านัดนะฮะก็ยิงไปไม่เชิงว่า200กว่านัดคือ200ประมาณ230บวกอีก30 นัดนะที่ประมาณปี 1993ถึง2001เขามาเล่นที่ลิเวอร์พูลแล้วก็กลับมาเล่นอีกทีหนึ่งประมาณปี 2007-2008 นะฮะ 2007-2008 หรือว่า 6 หรือ 7 นี่แหละประมาณเนี้ยนะฮะแล้วก็ลงเล่นไปประมาณ 30 นัดนะฮะเป็นตำนานลิเวอร์พูลนะสำหรับนักเตะคนนี้ครับผมเป็นคนสัญชาติอังกฤษนะ ปี World Legend นะผม เกิดวันที่ 9 เดือน 4 ปี 1975 อายุ 42 ปีโอ้โหอายุเขาเยอะมากเลยนะฮะสูง 180 เซนติเมตร ที่จริงในวิกิพีเดียเขาบอกว่าสูง 175 เซนติเมตรนะฮะหนัก 73 กิโลกรัมเสื้อแขนสั้น ข้อมูลเหมือนจะผิดนะแต่ว่า คือเกมฟีฟ่ามันแปลกอย่างคือมันสูงบ้างมันเตี้ยบ้างสูงบ้างขึ้นบ้างยิ่งอายุเยอะยิ่งสูงขึ้นโอ้โห อะไรของมันก็ไม่รู้นะเหมือนอีเก้กาซิยาแต่ปีหนึ่งอะสูง 187 อะไรเงี้ยนะฮะแล้วไปปี 2010 สูง 182 ผมก็ไม่เข้าใจนะคือแบบ อะไรของมันวะ แล้วปัจจุบันนี้สูง 185เนี่ยอีเก้กาซิยานะครับ คนบ้าเลยขึ้นคนสูงขยับตั้ง 5 เซนนี่เหมือนกันนะ 80 ขยับลงไป 75เฮ้ย5เซนมันไม่ใช่น้อยๆนะบอกให้นะฮะ5เซนมันไม่ใช่น้อยๆนะครับโอ้โห บ้าจริงๆนะครับ เกมฟีฟ่ามันอย่างนี้จริงๆนะฮะโอเคมาดูคุณสมบัติของเขาดีกว่านะครับที่เด่นๆเลยนะผมว่าตัวนี้เก่งนะตัวนี้ดูเผินๆเหมือนจะไม่เก่งนะตำนานโหนี้นะฮะเผินๆเหมือนจะไม่เก่งนะเพราะว่าราคามันถูกใช่ไหม 500M เหมือนมันจะไม่เก่งแต่เล่นดีๆแล้วมันเก่งจริงนะครับผมจะได้ดูจะรู้กันว่าตอนที่ดูไฮไลท์เนี่ยมันเก่งไม่เก่งเดี๋ยวดูตอนนั้นเลยนะฮะว่ามันเก่งหรือไม่เก่งยังไงนะฮะเดี๋ยวก็รู้กันโอเคเรามาบรรยายนี่กันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรเด่นๆบ้างนะฮะ คือความแข็งแกร่งความแข็งแกร่งใช่มันแข็งมากแล้วก็ดูดันฮะความดุดันมันดีความอึดนะผม speed ต้น speed ต้นความเร็วเร็วมากครับความเร็วเร็วเร็วจริงเร็วจริงกระโดดมันหม่งบอลดีนะพี่ฟอร์เดอร์หม่งบอลดี เดี๋ยวเราก็รู้กันนะฮะ <laughs> กระโดดกับหม่งบอลเนี่ยไปด้วยกันอยู่แล้วนะครับ โอเคคุมบอล stat ที่เกิน 90 นี่มีไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะเปิดบอลแย่ไปหน่อยนะ สั้น เนี่ยหม่งบอลดีนะหม่งบอลดียิงไกลโอเคอยู่นะกลางๆวอลเล่โอเคอยู่ นะครับ ยืนตำแหน่งครับนี่ยืนหาช่องดีมากคนนี้หาช่องดีมากนะครับ ปฏิกิริยายอดเยี่ยมดุดัน76ดุดัน76ผมคิดว่ามันน้อยนะแต่ว่าคือเล่นจริงๆแล้วมันดันมากเลยนะดุจริงๆนะผมสำหรับนักเตะคนนี้นะ แต่ว่า stat บอกน้อยเหมือนเซอร์จิโอรามอสอะผมมักจะเวลาพูดไปบางทีผมชอบเปรียบเทียบกับรามอสนะรามอส XI นะฮะ ประมาณราคาเกือบ 700M ใช่ไหม ราคาสูงแต่ว่า stat ไม่มีคำว่าแต่ว่าเพราะว่ามันเป็นเซนเตอร์มันเป็นแบ็คนะฮะมันก็เลยยิงไกลไม่ดีใช่ไหม stat มันบอกว่ายิงไกล78แต่เวลาเรามาเล่นจริงๆโอ้โหผมคิดว่ามันยิงไกล90 95อะไรเงี้ยนะฮะมันยิงคมมากเลยคือแบบผมได้โอกาสยิงสมมติว่าผมยิง10ลูกเนี่ยมันจะเข้าประมาณ7ลูก ที่จริงนี่เรื่องจริงนะเซอร์จิโอ รามอสจริงๆนะผมที่ผมลองรีวิวไปตอนนั้นนะเซอร์จิโอ รามอสนี่เป็นแบบนี้จริงๆนะ Robbie Fowler อีกคนนึงนะผม มีค่าดุดัน76ถือว่าต่ำนะแต่มาเล่นจริงๆแล้วโอ้โหเบียดแหลกลาน ดีเหมือนกันนะ Robbie Fowler มันเป็นคนอย่างนี้นี่เองนะผมก็เป็นข้อดีของมันนะครับก็เป็นข้อดีของเกมด้วยนะราคาก็ ไม่แพงมากนะผมสำหรับ Robbie Fowler ไปหาซื้อสอยกันได้นะครับนักเตะคนนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผม ส่วนลูกศรนะมีขึ้นได้แค่2กับลงได้2นะครับผม เล่นโกเท่าไหร่21โอ้โห โอเคอยู่ โอเคครับส่วนถ้าเล่น ST 88นะ CF 87นะผม แนะนำซื้อมาเล่น ST นี่แหละนะฮะเล่น CF เป็นคองบอลไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะ เนี่ยคองบอล87มันถือว่าเจ๋งอยู่นะแต่ว่าคือเวลาผมเล่นจริงๆแล้ว ยังไม่ค่อยสไตล์ผมเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่ามาเล่น CF นะผมคิดว่าเอาไปเล่นหน้าเป้าไปเลยดีกว่าเพราะว่าความเร็วเยอะนะความเร็วเยอะนะครับ88 90เนี่ยเป็นกองหน้าที่มีความเร็วสูงนะก็แล้วก็แข็งแกร่งด้วยนะฮะแข็งแกร่งแข็งแกร่งชอบตรงนี้แหละนะครับอีกอย่างหนึ่งคือตำนานทุกตัวต้องมีแน่นอนครับคือความค่าความอึดมันต้องเยอะจริงๆนะครับผมโหจริงชอบมากเลยนะ <laughs> ตรงนี้แหละนะฮะโอเคต่อไปเรามาดูนี่กันเลยดีกว่า มี นิสัยนะนิสัยมี power header ครับผมเนี่ยมันหม่งบอลดีนะอย่างที่บอกไปมันหม่งบอลดีนะฮะ power header หม่งบอลได้รุนแรงและแม่นยำนะครับผมได้รุนแรง ต้องมีสำเนียงแบบ accent ดีๆนะฮะ <laughs> accent ใช่ไหม accent นะกระดกลิ้นด้วยนะฮะรอเรือ <laughs> โอเคนะครับ ส่วนสไตล์การเล่นของเขานะฮะราคาที่เกาหลี 78M เองนะ ดูที่ไทยเนี่ยโหไทยตอนนี้ 290M จริงเหรอทำไมเมื่อวานนี้ดูล่าสุด500 500กว่า M อยู่เลยนะฮะ โอ้บวก10เยอะนะเนี่ย แต่ที่เกาหลีนี่ถูกจังเลย <laughs> โอเคนะครับ ส่วนสไตล์การเล่นของเขานะเป็นกองหน้าสมบูรณ์แบบนะผมเป็น goal master เลย goal striker ได้มีความเฉียบขาดในการจบสกอร์ครับผม เป็น tanker ครับผมร่างกายมีความแข็งแรงทำให้ครองบอลได้ดี อันนี้ผมว่าสุดยอดจริงๆเป็นเรื่องจริงนะผมครองบอลดีมากนะฮะ acrobat ครับผาดโผนนะสามารถเล่นลูกผาดโผนได้ไม่ว่าจะเป็นการตีลังกาสกัดบอลหรือการยิงแบบจักรยานอากาศ อันนี้ผมยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเกิดเล่นไปนานๆจริงๆก็อาจจะจริงนะผม เพราะว่านักเตะอย่าง หลายๆคนนะอย่างเฟอร์ดินานด์เนี่ยเล่นโอเวสเนี่ยเป็นคนที่ผมเจอบ่อยมากผมเล่นตรงแบ็คนะเปิดไปทีนะครับตีลังกายิงบ่อยมากนะฮะโบโบตอฟนะโบโบตอฟใช่ซาลาตันนี่ยิ่งต้องมีเข้าไปใหญ่เลยซาลาตันบ่อยนะฮะเจอบ่อย free kick master อ๋อยิงฟรีคิกดีใช่ใช่ใช่ยิงฟรีคิกดี แต่ผมไม่ได้วันนั้นไม่ได้อัดแต่คือเล่นเพลินไปหน่อยนะผมขอไปด้วยนะฮะก็คัดเลือกมา ได้ประมาณนั้นนะฮะก็อย่าลืมดูกันด้วยนะครับผม Long shot master ลูกยิงไกลใช่ลูกยิงไกลดีลูกปั่นนี้ดีมากเลยนะลูกปั่นโหดมากนะ dribble master มันเลี้ยงบอลดีใช่มันเลี้ยงบอลดีแต่ว่าครองบอลนึงถือว่าไม่เท่าไหร่นะ กระโดดและเล่นลูกกลางอากาศได้ดี sky controller ใช่ดีดีดีจริง พอมันเล่นลูกกลางอากาศหม่งบอลดีไงนะฮะ sky controller ครับผม wing player วิ่งได้รวดเร็วใช่ครับความเร็ว 90 นี่ถือว่าเร็วมากครับผม finisher นะในกรอบเขตโทษจะมีการตัดสินใจที่ดีในการยิงประตูนี่ขึ้นอยู่กับโหมด manager นะครับ finisher นะอีกอย่างหนึ่งคือกด ZD มันจะโค้งมากครับผมถ้าเกิดว่ามี finisher ผมจะสกอร์ดีฮะเอาง่ายๆแหละ นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับนักเตะ Robbie Fowler นะครับเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเลยผมแนะนำเลยฮะราคาถ้าเกิดว่าอยู่ประมาณ 500M เนี่ยผมแนะนำให้ซื้อเลยนะฮะด่วนๆเพราะว่า มันดีนะคนนี้มันดีจริงครับผมยกนิ้วให้เลยสมมติว่ามีอยู่10คะแนนนะ ผมให้กี่คะแนนในราคาที่ย่อมเยาแบบนี้นะฮะผมให้8เต็ม10นะฮะคนนี้ให้8เต็มเอ้ยผมให้9เต็ม10เลยอะคือมันดีนะผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่ามันโอเคมากเลยนะมันวิ่งทะลุกองหลังแบบอย่างเร็วๆอย่างเจอพวกเซอร์โจรามอสของข้างหน้ากองหลังอย่างเซอร์โจรามอสไอ้ไกเนี่ยมันเร็วจริงนะ คือมันเร็วอยู่ประมาณ89อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยคือเป็นกองหลังที่เร็วมากจริงๆนะผมเพราะว่าตอนแรกอาจจะให้ stat มาเร็วไม่ถึง89ประมาณ85 86ประมาณเนี้ยแต่พอมาบวกกันจริงๆแล้วมันถึง90นะมาบวกกับ พวก bonus full team World Best อะไรพวกเนี้ย bonus full team best player อะไรพวกเนี้ยบวกกันแล้วรวมกันเลยมันก็บวก stat ขึ้นมาเพิ่มแถมพวกมีพวก ไอ้ staff coach ด้วยมันยิ่งบวกพลัง ความเร็วเข้าไปอีกใช่ไหมกองหลังอะนะฮะ เราวิ่งแข่งกันจริงๆสู้ Robbie Fowler ไม่ได้แข็งกว่าเฉยเลยประหลาดดีนะฮะ ราคารามอสก็แพงกว่าด้วยนะครับ Robbie Fowler ผมเล่นตอนเนี้ย ตัวน้องเขาที่เล่นอยู่ไม่ได้มี bonus player มีแต่ best player อย่างเดียวไม่ได้มี best ไม่ได้มีแบบ World Best ด้วยซ้ำนะฮะ นี่คือข้อดีของมันนะครับคือมันเร็วมันดีจริงนะผมแนะนำเลยนะ9เต็ม10ผมให้จริงนะราคามันถูกอะแล้วก็ มันดีอะผมรู้สึกว่าใช้ได้แล้วใช้ดีจริงๆนะตัวเนี้ยนะครับ มันเข้ามือนะผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่าเข้ามือนะแนะนำให้ซื้อเลยนะครับถ้ามีตังค์แนะนำให้ซื้อเลยโอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์กันเลยดีกว่าเนาะโอเคครับเจอกันเย้ ก็จังหวะแรกกันเลยนะครับ โซโล่มาตั้งแต่แดนตัวเองเลยเย่ <laughs> โอเค ก็ดูการหาช่องของทางด้าน นี่ฮะ Robbie Fowler นะจับตามองเอาไว้นะผมเนี่ยมันวิ่งไปแหลกลานแล้วผมเนี่ย แล้วดูความดุดันของมันนั่นไง นี่คือความดุดันของมันนะครับผม ที่บอกว่า ดุดันแค่76นะจังหวะนี้มันไม่ได้ฟลุกนะเอาง่ายๆมันไม่ได้ฟลุกนะมันขึ้นอยู่กับค่าความดุดันของนักเตะด้วยนะฮะคนแบบเนี้ยมักจะทำได้บ่อยคือพวกด็อกบากับสลาตันลูกแบบเนี้ยมักจะทำได้บ่อยนะลูกแบบเนี้ยนะครับ นี่ลูกปั๊มกันอย่างเงี้ย นะครับ โอเคมาดูจังหวะต่อไปกันเลยครับผม ฟาวเลอร์นะฮะนี่เล่นชิงกับเฟอร์มิโน่นี่ลิเวอร์พูลนะ <laughs> ดูอีกอย่างหนึ่งของการเล่นของมันนะผม นี่เหมือนโดนเยอะนะ ไม่เป็นไรเราดักดีกว่านะผม การหาช่องของมันนะฮะเป็นเรื่องที่ ผมชอบมากเลยสำหรับ Robbie Fowler นะครับเป็นคนที่ปฏิกิริยาการหาช่องดีมากนะผมเดี๋ยวมาดูนี่กันเลยดีกว่าแย่งบอลได้แล้วนะฮะ ให้ Robbie Fowler เลยให้ดูการวิ่งหาช่องของมันนะผมวิ่งขึ้นอย่างเดียว วิ่งอย่างเดียววิ่งอีกแล้วนะดูเห็นไหมข้างล่างครับผมวิ่งไปแล้ว Robbie Fowler รู้ช่องให้มันเรียบร้อยขวาซ้ายยิงได้หมดอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าถึงแม้ว่าขวาจะ3ก็เถอะนะมาซ้ายนะ Robbie Fowler นะครับผม เอาจังหวะต่อไปกันเลย จังหวะนี้เอามาตั้งแต่จังหวะนี่กันเลยดีกว่านะฮะ โอเคมาดูกันเลยนะครับ Robbie Fowler ครับผมส่งชิงกันไปได้กับปาริต้านะดูความเร็วของ Robbie Fowler นะฮะ เนี่ยเร็วจริงนะเนี่ยดูดันนะถ้าเกิดว่าไม่ดุดันทำไม่ได้นะรูปแบบเนี้ยนะครับ โอ้โห Robbie Fowler นะ สุดๆจริงๆครับผมคือจังหวะแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่ดุดันจริงๆมันทำไม่ได้นะนักเตะแบบเนี้ยนะฮะแต่ว่า stat ดุดันมันน้อยไง ผมก็เลยเอะใจว่าราคาจริงๆผมให้9เต็ม10นี่ข้อหาที่ผมให้9เต็ม10ก็คือมัน OP ไง OP จริงๆครับ stat พวกนั้นนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งความแข็งแกร่งนะคือมันเบียดไม่ล้มนะขนาดดิมิยาวีดิชหรือว่าเฟอร์โนเยโร่ที่ผมเคยเจอเนี่ยเยโร่นี่เป็นขึ้นชื่อของนักเตะที่โดนเบียดแล้วเซบ่อยมากใช่ แต่เยโร่ยังเบียดไม่ล้มเลยนะครับนี่คือข้อดีของมันนะครับเนี่ยดูจังหวะเนี้ยการปั่นเนี่ย finisher ที่ผมบอกไปนะผมที่เราไปดูมาเมื่อกี้ finisher มันมีนะครับแล้วก็นี่แหละนี่แหละคือ finisher ของเขานะครับผม ปั่นได้ดีมากนะ จังหวะต่อไปกันเลยเย้ ยับอาชติโคเข้ามาด้านในก่อนนะ กับเจอราร์ดครับผม อย่าดูแล้วดู Robbie Fowler ครับไปยืนอยู่ห้อยอยู่ด้านหน้าแล้วนะ คือเวลาผมบางทีชอบเอาปีกไปเล่นกองหน้าแต่ว่าเอาปีกไปเล่นกองหน้ามันก็ไม่เหมือน Robbie Fowler เล่นอ่ะ ลูกการยิงด้วยซ้ายครับซ้ายนี่หายอยู่แล้วนะผมยิงเลียดปุ้งไปเลยนะฮะยิงไกลดีครับผมยิงไกลดีนะครับ ใช้ได้เลยแหละชอบฟาวเลอร์นะครับ คุ้มราคาจริงเพื่อเปรียบเทียบกับราคา 500M แล้วนะฮะคุ้มสมราคามาแล้วแหละนะฮะ แล้วก็การปั่นการแปรอะไรพวกนี้ทำได้หมดเลยจับจังหวะเดียวนะถ้าเกิดว่าเป็นนักเตะคนอื่นเนี่ยเช่นเมสซี่ปีธรรมดาอะไรเงี้ย จับบอลหลายจังหวะมากกว่าผมจะได้ยิงผมยิงไม่เข้าเลยฮะแล้วดูฟาวเลอร์ยิงจังหวะเดียวจับจังหวะเดียวแล้วยิงได้เลยนะครับนี่ก็ข้อดีของมัน ชอบมากเลยนะ Robbie Fowler นะครับผมตอบโจทย์นะ ตรงนี้เหมือนจะนั่นนะ <laughs> ให้กับฟาวเลอร์ยิงด้วยขวาขวาซ้ายยิงได้หมดนะครับผมจังหวะไหลตามน้ำทำได้ดีมากเลยนะเนี่ยข้อดีของมันอีกอย่างนึงคือ ปฏิกิริยามันไวใช่ไหมแล้วเวลาเราใกล้บอลมากที่สุดมันก็ยิ่งทำได้ดีนะ นักเตะคนอื่นๆเนี่ยจังหวะเร็วๆนี้ทำไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่ามีค่าปฏิกิริยาน้อยนะครับผม คือข้อเสียของมันนะครับ ค่า reaction ของมันนะ จังหวะนี้กันเลยครับผมแหมหมุนเคลียร์ได้ไปตั้งแต่แดนตัวเองเลยฮะ Robbie Fowler เนี่ยฮะวิ่งไปแล้วนะตอนนี้วิ่งไปแล้วผม ดูความเร็ว เนี่ยหาย <laughs> หายแล้วก็ชิปเข้าไปข้ามหัวจบเลยเรียบร้อยนะครับ โอ้โห ผมรู้สึกว่ามันเกินบรรยายจริงๆอ่ะคือมันเก่งอ่ะฮะดู การโซโล่เดี่ยวเนี่ยทำได้ดีมากเลยนะ Robbie Fowler โอ้โหจริงครับผมชอบ ก็มาดูจังหวะสุดท้ายกันเลยนะครับผมก่อนจะลาไปก็มันเป็นนักเตะที่ครบเครื่องมากเลยนะขอฝากไว้นะครับผมจะเล่นเปิดโหม่งก็ได้นะครับเพราะว่ามันเหมือนอินซากิอ่ะโหม่งบอลดีเหมือนกันแต่ว่าตัวเล็กแค่นั้นแหละนะครับก็สุดท้ายนี้นะฮะถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมอาจจะมีประตูให้ดูน้อยหน่อยนะฮะแต่ว่าที่คัดมาก็เป็นประตูจำๆทั้งนั้นเลยนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับเจอกันเย้